สวัสดีครับ ผมนะครับบริษัทฮงเตอร์ วันนี้ครับเรามารีวิวนะครับจำหน่ายสินค้านะครับ1รายการนะครับเป็นรถขุดนะครับขนาด 3.5 ตันนะครับเป็นแบรนด์YANMARรุ่นนะครับ B3-3 นะครับซึ่งรายการนี้เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับรายการนี้นะครับสเปคทุกอย่างนะครับคือค่อนข้างลงตัวและก็ดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์YANMARนะครับรหัสโค้ดลงว่า 3TNV 84 นะครับเป็นเครื่องยนต์เชื้อเพลิงดีเซลขนาด 3 สูบหัวฉีดโบเล็กระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับมีคอยล์ไฮดรอลิกด้วยนะครับแล้วก็รายการนี้เป็นรูปแบบปั๊มนิ้วนะครับแล้วก็ส่วนรูปแบบ control สั่งการนะครับเป็น control สั้นสั่งการในระบบน้ำมันนะครับมีวาล์วนะครับในการสับโยก control นะครับเปลี่ยนตำแหน่งเป็นสากลได้นะครับเปลี่ยนตำแหน่งเป็นโคมัสุหรือแคตเตอร์พิล่าได้นะครับรายการนี้สามารถสับ control ได้โดยที่เราไม่ต้องไปสับสายมี control ให้โยกสับเลยนะครับแล้วก็รายการนี้เป็นรถท้ายสั้นนะครับหรือตูดสั้นสวิงซ้ายสวิงขวานะครับไม่ต้องกลัวว่าท้ายเนี่ยจะไปชนกับสิ่งกีดขวางนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องแขนเนี่ยช่วงตักค่อนข้างยาว สามารถคือพวกลอกเลน ขุดร่องระบายน้ำเลยตัวนี้ค่อนข้างดีขุดได้ลึกกว่าชาวบ้านเขานะครับแล้วก็รูปแบบในการสไลด์คอไปสไลด์คอมาก็ขุดเลาะข้างกำแพงได้นะครับนะครับรายการนี้ครับคือเงื่อนไขนะครับผมจำหน่ายนะครับเพียงแค่ 300,000นะครับ50,000 บาทเท่านั้น และรวมบริการนะครับจัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน มีของแถมนะครับให้อีกมากมายนะครับตามที่ท่านได้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดซ่อมแซมชุดซ่อมบำรุงมีคู่มือนะครับในการบำรุงรักษาเรามีให้เพียบพร้อมทั้งหมดนะครับในเซ็ต350,000 บาทนะครับสำหรับรายการนี้นะครับคือเงื่อนไขนะครับคือจองมัดจำกับเรานะครับ50,000 บาท และส่วนที่เหลือนะครับคือผมจะไปเก็บเงินนะครับส่วนที่เหลือหน้าบ้านลูกค้าได้เลยนะครับแล้วก็พร้อมกับมีเทรนเนอร์นะครับในการบอกข้อควรระวังวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับให้แก่ลูกค้านะครับนะครับสินค้านะครับรายการนี้เรื่องอะไหล่นะครับหาค่อนข้างง่าย ซ่อมแซมพอได้นะครับ รถตูดสั้นเรารู้อยู่แล้วนะครับการซ่อมแซมอาจจะติดลบนิดนึงนะครับก็คือถ้ามองในแง่บวก มันก็เป็นรถท้ายสั้น เรื่องซิกแซกความคล่องตัวมันก็เหนือชั้นกระตูดยาว มันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันมุมด้อยก็แตกต่างกันนะครับรายการนี้ใครสนใจนะครับติดต่อนะครับช่องทางเบอร์โทรศัพท์ผม ID Line นะครับ YouTube นะครับเรามีครบวงจรนะครับแล้วก็จำหน่ายเรื่องอะไหล่นะครับครบวงจรหลายแสนกว่ารายการที่เรามีนะครับเรื่องอะไหล่นะครับไม่ว่าจะซื้อรถที่ไหนมาก็แล้วแต่อุดหนุนเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรตัวไหนอะไรยังไงปรึกษาได้นะครับยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับสำหรับวันนี้ผมอนุชาครับมุงเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ